เอากราบสวัสดี FC ผู้ที่รอการตักปลาทุกท่านนะครับ มาเรามาตักปลากันดีกว่านะครับ เมื่อวานขายหมดชุดไปแล้วนะครับปลาแรด พอหมดไปก็มาสะสมใหม่ เอาต่อเลยนะครับผมนี่ เพียนทอง2ตัวอยู่ข้างในนั่นน่ะตักต่อไปเลย
เมื่อกี้ได้ยินถังตึกตึกอะชนอะ
อยู่ถังอื่นเลย
ไม่รู้
ตรงนี้ตักบ่อยตักทุกวันตักเช้าตักเย็น ปลาบอกเฮ้ยหนีดีกว่าไปบอกเพื่อนก่อน
น้องมันชนถังตึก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 มันยังไงไม่รู้ ได้ยินเสียงชนถังแล้วแบบ เหมือนได้ลุ้น โอ้โหยมาไหมโอ้
โอ้ย
ยตะเพียนเยอะ
เอ้า
โอ้ยตะเพียนตัวใหญ่ด้วยอะ
ยังหมานอยู่โอ้ย
เออ
โอ้
อุ้ยตะเพียนตัวใหญ่
ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเยอะเลย
โอ้นึกว่าจะไม่มีตัวซะแล้ว
เออนึกว่าจะไม่มี
แหม
โอ้ยตัวใหญ่ๆอะ
นึกว่าไม่มีโอ้ ยังมีเพียนทองอยู่ พอได้ค่าขนมลูกนะถ้าเพียนทองนี่ก็ แถวนี้ก็โลละ50 บาท
ตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยอะ
โอ้ยโดดออกไปหนึ่ง
อ๋อโดดออกไปหนึ่ง
นี
ไหนดูซิ
่
อ๋อ ไหน
เพียบเลย้
โอ กี่ตัวกี่ตัว
นี่มี ปลาแปบใช่ไหม
ไหนใช่ใช่ปลาแปบ
ปลาแปบไม่เอาหรอก
ปลาแปบปล่อยไปเลย
นี่เพียบเลย
เพียบเลยเฮ้ยได้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาน้ำเงิน
เออปลาน้ำเงินเหรอ ไหนดูเฮ้ยลูกปลาน้ำเงินเหรอ
นี่ปลาน้ำเงิน
โอ้
พวกนี้มีราคานะไซส์ใหญ่ก็โลละ200โยนไว้เอาไปทำกับข้าวเลี้ยงกับทับทิม
อืม
นี่เพียบ
กี่ตัวเฮียนับเลย
โอ้ยนับไม่ไหวเยอะ
<laughs>
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13ประมาณ13ตัว
13ตัวโอ้โห
โอเคพอได้แค่นี้พอแล้วนะตักต่อเนื่องมา ผ่าน
13เที่ยวสุดท้าย13ไปเลยรวม
ครับผม